มึงจะว่าผู้ใดเนี่ย เอา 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 มึงเขาอยู่นำกันดูสองคน มึงจะว่า นั่น นั่น โอ้ รีโมท รีโมท <laughs> อิหยังอะลูก ยุงบ่ โอ้ย ยุง เฮ้ย ยุงตาย เฮ้ย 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 ยุงตายเนาะ ตาย เอาใส่ไม่ได้บ่นี่ ฮะ ผู้ใดเฮ็ดออกคือบ่ใส่ เอา ใส่ดู เออ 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 ใส่ดู โอ้ย โอ้ย แบ่งคนละอันญาติกัน เอาใส่ ใส่ เออ นั่นแหละ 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 โอ้ เก่งจังเลย พี่พลอยก็เก่ง น้องเพชรก็เก่ง เออ เก่ง ตบมือให้ตัวเองหน่อยสิ ตบมือให้ตัวเองหน่อย จะก็จะโทรศัพท์ เออ เขาไหว้พระให้ฟัง นะโมตัสสะภะคะวะโต เขาไหว้พระ พี่พลอยไหว้พระให้ฟังแล้วนะคะ จ้ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะ เอา จ๊ะ เอา จ๊ะ เอา อีจ๊ะ เอา โอ้ย นี่ นี่จะเล่นแล้วตอนนี้ นี่ เล่นอีกยกนี่ กินนมอีกยกนี่ก็มานอนมานี่ สิ 3 4 ทุ่มพอดี โทรหาคุณแม่กับคุณพ่อแล้ว เดินทางใกล้ถึงแล้ว เดินทางปลอดภัยนะคะ ต้องดูข้างหลัง ใช่ไหมคะ จ๊ะเอ๋ พี่พลอย ไหนน่ะ ไหนขาไผน้อน่ะเนาะ ขาไผน้อน่ะเนาะ ขาไผน้อน่ะเนาะ จี้ จ้ะ เฮ้ย ล้มแล้ว ล้มแล้ว เฮ้ย ล้มแล้ว ล้มแล้ว คุณยายสั่งอันขากล้องมาอยู่ บ่รู้ว่าสิฮอดมื้อใด ขาตั้งกล้อง เอ้า ผู้ใดนี่ ขาผู้ใดนี่นอ ขาผู้ใดนี่นอ โอ้ คันแข้วเด้นะ คันแข้ว แม่เพิ่นซื้อมาให้กัดอันนี้ เห็นบ่นี่ เขาสิกัดจั่งซี้นี่ เห็นบ่ เขาคันแข้ว โอ้ โน่น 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 โน่น
<laughs>
จอมพลังเพชรนี่ อันนี้ก็ว่าของข่อยเด้ เบิ่งแว่นตาข่อยดูพุ้นน่ะ เหลือโบเดียว ใครอยู่นี่ ขายังนี่ มันเป็นจังไง ใส่เบิ่งก่อน นู่นน่ะ ใส่ โอ้โห ดูสิ ดูคุณยายเพชรสิ
เดี๋ยวตาเอาขึ้นนะ เดี๋ยวตาเอาขึ้นนะ
นี่อะไร
เดี๋ยวตาเอาขึ้นนะ มา มายายก่อนนะ
เอาใส่แว่นสิ เอาใส่สิ มันมีใส่ละ อันนั้นมันกลมๆ มั้งหั่น
อ๋อ ไอ้พี่ด้วย
เขาบ่ย่างให้หมู่เจ้าเบิ่งซ้ำ ข้อยย้านหมู่เจ้าได้เบิ่งมื้อเช้าพุ้นล่ะ
งอแงให้ก่อนนะ สลับ มี
เขาเจ้ากันถ่าเบิ่งนี่พุ้นน่ะ
มีเช้ามาดู
มา มา ใครจะเดิน มีใครเดินไหม หรือว่าปิดสวิตช์ละ โอ้ เล่นบักหมุนอ้อม โอ้ย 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 เว้ากับข่อยก่อนหมู่เจ้า เว้ากับข่อยกะ ถ้าหลานย่างออกมา ข่อยสิอ่านอันนี้หมู่เจ้าก่อน เดี๋ยวตวนแว่นตาข่อยให้ ข่อยซื้ออันละ 20 บาท สี่อันแล้ว ซื้ออยู่บิ๊กซีน อันหนึ่ง อันหนึ่ง อันละ 100 อันละ 100 สามอัน อันละ 20 พร้อม คือข่อยซื้ออันแพง อันละ 400 ข่อยก็ซื้อ ซื้อแล้วมันก็ เขาก็เฮ็ดหักคือเก่า ไปกรุงเทพฯ มาหั้นก็ไปซื้ออันหนึ่ง 300 ติ ไปกับแม่ยายแตน เขาก็หักของข่อยอยู่กรุงเทพฯ เขาหักขามัน มันก็เหลือสามขา โอ้ สอง เหลือขาเดียว บัดนี้ อันกระจกมันนั่นก็เอาออกสองอัน เอาไปมาข่อยเลยบ่มีแว่นตาเบิ่งหนังสือเลย เบิ่งอันนี้ โทรศัพท์นี่ อ่ะ มันกรองแสงพร้อม อันละ 100 ว่า หยีตาเบิ่งเอาแล้ว น้องเพชรนี่จอมยุทธ แม่วิทย์ น้องฉลาดมากค่ะ กำลังดื้อยาย เจ้าเมื่อยบ่ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เมื่อยอยู่ห้างเทีย ห้างเทียข่อยกะ ข่อยตีเด้ บ่แม่นว่าข่อยบ่ตีเด้ น้องเพชรน่ะข่อยตี ตีบ่มีจำพี่น้อง แต่ว่าคันได้แส่บักยมนั่น โอเค แต่ว่าข่อยตีมือนี่ ตีมือนี่ ตีซื่อๆ บ่มีไห้ แล้วก็เฮ็ดคือเก่า น้องพลอยก็ตีคือกัน บ่มันตีแต่น้องเพชรเด้ ข่อยตีทั้งสองคน ตีแล้วเขาสิ ธรรมดาแล้วว่ามันอยู่คนส่วนหลายแล้วมันสิเลี้ยงหลายคนน่ะแหม สมมุติว่าข่อยตีแล้วก็ไปผู้นั้นโอจังซี้แหม มันก็เลยสิเป็นยากจักหน่อย มันบ่คือเฮาเลี้ยงอยู่ผู้เดียวเด้ คันเฮาเลี้ยงเด็กน้อยนี่ คันเลี้ยงผู้เดียวบอกผู้เดียวเขาจะจำเอาเฮาแบบนั้น ถ้าเลี้ยงหลายคนนี่ เด็กน้อยบอกยาก เชื่อข่อยว่า เพราะว่าข่อยเลี้ยงลูกมาคือกันเด้ เลี้ยงหลาน หลานก็เลี้ยงอยู่ เฮาก็คอยบอกคอยหยังเอา บางทีเฮาก็สิไปเช็คแล้วก็แล้ว แต่คันเขาใหญ่มาให้ครูสอนเอา ตอนนี้เอาเขาให้มีแบบอารมณ์ดี เฮ็ดอิหยังกับเฮา เฮาบอกอิหยังให้ฟังจั่งซี้ซะก่อน ตอนนี้อยู่นำเฮานี่ มันเฮาเลี้ยงมาคนละแบบละอย่างเนาะ เพราะว่าก็บอกแม่กับพ่อเขาอยู่ว่า แต่บอกแม่อยู่ว่า พ่อเขาบ่ทันได้บอกดอก บอกแต่แม่ เพราะว่าบ่มีเวลาเว้ากับพ่อ พ่อบอย เว้าเวลาแต่กับแม่ เพราะว่าถ้าดื้อเลยคือแม่สิตีเด้ แต่ว่าแม่นี่ตีมือนี่กับขา บ่ให้ตีหม่องอื่น บอกลูกคือกัน อย่าสิไปตีลูก สิไปตีหลัง อย่าไปตีหัวเขา แล้วก็เด็กน้อยพวกนี้ก็พาไปอยู่นำหลวงพ่อนำพระนำหยังนี่หลายๆ เจ้านะ เขาเจ้าก็บอกว่าอย่าตีหัวตีหลังเขาเด้อ เพราะว่าเขาเด็กน้อยเนาะ เขาก็ไปหาพระหาเจ้าก็มีครูมีบามีหยังทุกคนน่ะนะ ยายก็บ่ตีอยู่แล้วล่ะ หลังกับหัว ยายเลี้ยงหลานมาแล้วก็ตีแต่มือนี่แหละ ตีแต่มือกับขานี่แหละ